แจกพิกัดถ่ายรูปฟูจิที่ยังไม่ mass มาก กับทริปฟูจิ2วัน1คืน
ใครมีแผนจะไป save คลิปเก็บไว้ดูได้เลย บนเครื่องนั่งฝั่งซ้ายน้องก็จะออกมาทักทายแบบนี้
แล้วก็มาเอารถกันที่นาริตะจุดหมายแรกเราจะไปที่สะพานค่ะใช้เวลาเดินทางเกือบ 3 ชั่วโมง ออกจากสนามบินนาริตะของญี่ปุ่นก็คือขับข้างเดียวกับบ้านเราเลยง่ายมากชิลมากฝั่งทางก็มีจุดพักรถให้เข้าห้องน้ำห้องน้ำคือสะอาดมากถึงแล้วค่ะสะพานจุดก็คือเราต้องจอดรถที่ยูนิโคแล้วก็เดินมาทางเดินมาเราจะเจอทางขึ้นทางหนึ่งก็คือต้องมาอีกอันหนึ่งนะตลกมากนี่คือระยะ
ขับ
70 200 แล้วก็คือพอแล้วหยุดทางก็คือมาโผล่ตอนนี้ค่ะ ตอนเดินทางแลนด์มาร์คต่อไปเป็นวัดที่ยังไม่ค่อยมีคนถึงมันก็มืดแล้ว นี่คือเราเข้าเมืองคาวากุชิโกะไปกินข้าวกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านปลาดิบที่มีปลาสดใหม่มาทุกวันเลย เราก็ถามเขาว่าวันนี้มีอะไรเข้าใหม่ เขาก็บอกมีปู ก็คือได้ปูเป็นจานสุดท้ายมาถึงโรงแรมก็เกือบ4 ทุ่มไปแล้วปูที่นอนเรียบร้อย อันนี้เราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะ เราจองแบบถูกมันก็จะเป็นอาบน้ำรวม เราก็เลือกที่จะอาบดึกๆค่ะจะได้ไม่เจอใคร ก็ไม่เจอใครจริงๆค่ะ แอบถ่ายรูปมา ก็จะมีบ่อออนเซ็น indoor แล้วก็มี outdoor ค่ะชิลเวอร์อากาศหนาวแช่น้ำมันคือสุดฟูจิจากหน้าต่างห้องนอนเช้าแล้วค่ะโดนปลุกมาถ่ายรูปฟูจิแต่เช้า6 โมงเช้าฉ่ำเป็นพระอาทิตย์ขึ้นหนาวมากแล้วมันก็ลมแรงมาก แต่หลาย ๆ คนก็รู้ว่าเวลามาฟูจิถ้าน้องเขาเปิดตัวก็คือต้องถ่าย เดี๋ยวน้องเขาก็จะไปแล้ว มันอลังการและแสงก็คือสวยมาก อันนี้มาถึงท่าทะเลสาบนะคะ และนี่คือรูปที่ได้แบบเยินๆนิดหนึ่งทำคอนเทนต์สักหน่อย อันนี้ก็คือฟูจิจากห้องนอนเลยรถปลานี่ทำคอนเทนต์ยูกะตะจิบชาและไฮไลท์ของที่พักนี้นะคะ ก็คือออนเซ็นส่วนตัวนะคะ เปิดเข้าไปค่ะ ก็จะเจอเป็นแบบไว้เก็บของค่ะ เป็นห้องอาบน้ำตามกฎเขาก็จะให้เราอาบน้ำก่อนลงไปแช่นะคะ เปิดประตูเข้าไปค่ะ คือมันแบบว้าว ว้าวซ่านมันแบบราคา 3-4 ใบเท้าได้วิวขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ เขาจะให้เวลาเรา 15 นาทีในการแช่นะคะ เขาจะให้เราจองเวลาตอนเช็คที่เรามาถึงเย็นมันทำให้เราพลาดที่หนึ่งไป ข้อดีของการขับรถก็คือถ้าเจอตรงไหนนะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ น้องฟูจิออกมาพอดีแล้วเจอจุดพักพอดีก็เลยแวะเลยค่ะ นี่คือรูปที่ได้ค่ะ ใหญ่ ๆ ไปเลย ไปกันต่อ เส้นทางน้องก็คือจะอยู่ขนาบข้างเลยนะคะ อันนี้มาถึงอีก lake หนึ่งนะคะ อากาศดีมากแล้วก็ไม่มีคนเลยค่ะ ช่วงปลายกุมภานะคะ คือมันแบบชิลมากแต่ลมก็คือแรงมาก รูปที่ได้
ไปต่อจ้า ขับรถย้อนกลับไปทางคาวากุชิโกะเพื่อไปจุดหมายสุดท้ายที่อยู่ตรงด้านบนของทะเลสาบโปรแกรมก็คือถ้าเราไปจุดนี้เสร็จเราก็จะกลับมาคืนรถที่หน้าสถานีกลับโตเกียวเพื่อไป part 2ของทริปจนถึงที่จอดรถแล้ว ก็จะต้องเดินต่อกันอีกระยะหนึ่งหมายนี้เสียค่าเข้าถ่ายรูปนะ100ถึง200 เยนเตรียมเหรียญมาด้วยอีคือภาพที่ได้ส่วนนี้คือความจริงเขาให้เวลาถ่ายคนละ3นาทีก็คือสวยนะ แต่ที่ไปมาแล้วสวยกว่าถ่ายลงมาซื้อตั๋วบัตรไม่ทันตกรถจ้ะกดติดตามกด
ส่วนที่เหลือ Hidden Gem สุด